เส้นเลือดในสมองแตก เอ่อหรือเรียกสั้นๆว่าโรค Stroke อะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ นายทัชพลชุมณี ชื่อเล่นชื่อน้องเบิ้มครับ ก็นั่งเล่นเกมอยู่นะครับ
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่ามือมันมันไม่ขยับ มันไม่ขยับ ผมก็ พยายามลุก มันลุกไม่ได้ ผมก็ ผิดผมผมเห็นว่ามันผิดปกติ
รู้สึกผิดปกติ
ใช่ ผมก็ โทรโทรหาคนรู้รู้จัก
ครับ
คนคนรู้จักว่าเออให้ไปโรงพยาบาล ก็พอไปโรงพยาบาลก็ ตอนนี้ ก็ตัวเองก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
คือแขนแขนขาข้างขวาคืออ่อนแรงไปแล้วใช่ไหมครับขยับไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แม้แต่จะพูดก็พูดไม่ได้
พูดลำบาก
ใช่ คุณหมอก็ให้ทำ เอ่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ให้ยา ขอคุณหมอว่า เออ อาการเราดีขึ้นแล้ว
ครับ
ขอคุณหมอว่า มาผมจะย้ายมาทำ อ่ากายภาพที่นี่ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุยครับ ตอนแรกคุณหมอก็ทำเอ็กซเรย์สมองซ้ำเพื่อจะดูว่าเลือดมันยังออกอยู่อีกไหม
ครับ ครับผม
ก็ เอ่อคุณหมอก็ให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ทำกายภาพ
ครับผม ครับผม
ครับ
ทำกายภาพบำบัดทุกวันเนาะ
ใช่ เขาฝึก แขน ฝึกมือ ฝึก เท้า ฝึกขา ฝึกทุกอย่างครับ จากที่ว่าเรานอนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องมีคน ค้ำ ต้องมีคนพยุง
ต้องมีต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมีคนช่วยเหลือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ จากที่ต้องนอนนิ่งๆอ่ะ เขา ก็ น้อง กายภาพก็ช่วยเต็มที่ครับ น้องๆพี่ๆ
ครับผม
ครับหนึ่งเดือนแรกคือแบบ ทรมานมาก
ทรมานมาก
คือแบบ ต้องให้คน มาพยุง
อ่าฮะ
จากที่เรา
ช่วยเหลือตัวเองได้ของตัวเอง
ทำเออทำตัวช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ครับ
คือต้องให้คนมา มาพยุงทุกอย่าง
ครับ
มือจะกินข้าวก็กินไม่ได้
อ่า อ่า
ต้องให้เขาป้อน
ครับ
อะไรแบบนี้ครับ ก็จากที่ว่าเดินไม่ได้ ต้องมีคนพยุง ตอนนี้ก็ เริ่มจะเดินเองได้ โดยที่ว่า ไม้เท้า เป็นเอ่อ
เป็นตัวช่วยประคองเดิน
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วมีการฝึกอย่างอื่นไหมครับในส่วนของพวกพวกมือพวกอะไรพวกนี้ฝึกด้วยใช่ไหมครับ
ฝึก ฝึกใช่ครับฝึก มือ ฝึก อ่าท่าต่างๆของของพวกพี่พวกพี่กายภาพอะครับท่าต่างๆเกี่ยวกับ ไม่ว่าการใช้มือการใช้แขน
การใช้ขา
การใช้เท้า ตอนนี้ก็ ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเยอะมากแล้วครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเข้าห้องน้ำ กินข้าว เอ่อใส่เสื้อผ้าทาแป้งอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือถือว่าดีขึ้นหลังจากที่ทำกายภาพบำบัดไปประมาณสองเดือนนะครับตอนนี้ก็คือสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยประคองเหมือนช่วงแรกๆที่เรามีอาการ
เมื่อก่อน ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ก็คือสามารถเดินได้เองนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนได้เองแต่อาจจะต้องมีไม้ช่วยประคองเป็นระยะระยะนะครับเป็นเป็นบางช่วงแต่ไม่ถึงกับตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับคุณหมอ แล้วก็พี่ๆกายภาพทุกท่านของโรงพยาบาลกรุงเทพ ที่ดูแลผม มา คือ ทำให้ผมมีแรง แล้วก็ เดินได้อีกครั้ง